ครับขอสวัสดี เพื่อนๆที่สนใจการปลูกทุเรียน นอกถิ่น โดยเฉพาะทางภาคเหนือเนาะ ผมจะมาอัปเดต ต้นทุเรียนของผม ต้นทุเรียนพื้นบ้านนะครับ สวนอยู่บนดอย ผมลงแปลงปลูกไปเมื่อวันที่ 13 ตุลา 2565 วันที่ผมถ่ายทำวิดีโอนี่ วันที่ 10 มีนา 2566 ระยะเวลาผ่านไปประมาณ 6 เดือน มาดูกันว่าต้นทุเรียนที่ลงแปลงไปเนี่ย เป็นจะได้ผ่องลองติดตามพอนอคำนอ ครับ วันนี้ ปามาแอว สวนทุเรียนผมอยู่บนดอยเนาะครับเนาะ แต่วิดีโอที่เห็นอยู่ตอนนี้นี่ <laughs> เป็นลำไยนะครับ ปั้นผมส่องขึ้นไปทางบนเป็นดอยเลย บนเป็นจิกดอยนะ อันนี้ลำไยครับ กำลังออกดอก แต่ว่าจะปาไว้พอ ทุเรียน ทางซ้ายนี่เป็นห้างมืดอย่างกันนะพอมาหัน ไปใจห้างสรรพสินค้าเลยคนกรุงเทพ ห้างภาคเหนือคือกระต๊อบของ กระต๊อบ นี่คือกระต๊อบ กระต๊อบอยู่ กลางสวน ลำไย ผมเอาทุเรียนมาลงซับ วางระหว่างต้นลำไยเนาะ อันนี้ต้นแรก นี่มัน วันนี้ผมเอา ยอดพันธุ์ดีมา ทาบกิ่งใส่ เดิมก็ เอามาเสียบละตัดยอดมาเสียบแล้วมันบ่ติด ทีแรกนึกว่ามันจะติดบ่ติด คือว่า วิธี เสียบยอดครั้งนี้นี่ใจบ่ได้ มัน นี่ห้อยที่ผมเสียบยอดไว้นี่เนาะเสียบแล้วมันบ่ติด ผมเปลี่ยนวิธีใหม่ครับ โดยการเอา ต้นพันธุ์ดีเพาะต้นเอาต้นพันธุ์ดีมาลงตะกร้าเรียบร้อยแล้วผมก็เอา พันธุ์ดีเนี่ย กิ่งพันธุ์ดีนี่เนาะ กิ่งพันธุ์ดีเนี่ยมาทาบนี่ครับ ทาบติดนี้ แหมเดือนหนึ่งผมจะมาพออันนี้วันนี้วันที่7 มีนา 2566 อันนี้เป็นสวนบนดอย วันก่อนวันที่5กับที่6เนี่ยผม เอาทำเหมือนกันคือเอายอดพันธุ์ดีเนี่ย ไปทาบกิ่ง ทุเรียนวันที่5ที่6เป็นสวนที่อยู่ในหมู่บ้าน อันนี้เป็นสวนที่อยู่บนดอยระบบน้ำยังไม่มีเตี่ยนะครับ ต้นที่1เดี๋ยวจะปาไปพอต้นต่อไปเนาะ มาอัปเดต อันนี้ผมปลูก ลงไว้เมื่อ ตอนนั้นจำได้เดือนหนึ่งเอามาลงเนี่ยอันนี้เป็นต้น ทุเรียนที่ผมเพาะเมล็ดเนาะเอามาลงใส่ไว้ ผมเอามาลงเดือนอย่างว่าจำมาได้ตอนนั้น ตอนนั้นผมเอามาลง น่าจะสิ้นปีหรือว่าจะได้ผมจำมาได้ ต้นนี้มันปองงามตอนนี้นี่ทุเรียนบ้านมันยอดบ่ใครเดินเนาะต้นนี้บ่ใครงามตอนนี้ เพราะว่าปลูกตามมีตามเกิด มันบ่มีน้ำเนาะ คือน้ำนี่ก็จะมา คือคนเฒ่าคนมาหด 4-5 วันมาหดเตี่ยบางทีแกก็ลืม ต้นนี้ก็เหมาะอยู่ ตอนนี้แตกยอดดีละ สังเกตว่าผมจะตัดยอด ตั้งบนออกผม ตะกี้ผมก็เฉือนออกมันขึ้นแล้วผมก็เฉือนผมต้องการให้ต้นมันใหญ่แต่บ่ต้องการให้ มันสูง มันยอดจริงๆยอดมันจะแตกขึ้นเป็นกระดงนี่นะผมตัดออกแล้ว เดิมผมก็ตัดออกนี่นะ เพื่อให้มันเป็นกิ่งข้างอย่างเดียวเดี๋ยวผมจะโน้ม ให้มันกิ่งมันลงนี่ต้นนี้ดีนี่แตกยอดดีเหมาะ นี่เป็นทุเรียนพื้นบ้านผมเสริมต้นนี้เสริม2หลัก จริงๆ3นะนี่ มันตายไปต้น ไม่ตายไปต้น ขนาด3ต้นอะไรอย่าง ตายไปต้นยังดีมันเหลือ2เนี่ย ในข้อดีของการเสริมรากเนี่ยตายต้นใดต้นหนึ่งตายก็ยังเหลือเนาะ แต่ว่าปลูก ทิ้งไว้ตามมีตามเกิดนะครับ คือเทวดาคุ้มครองพ่อแม่ใจมาพอ ผมทำงานประจำอยู่กรุงเทพ ปลูกทิ้งไว้อันนี้เสริม2ต้น ทุเรียนพื้นบ้าน ยอดกำลังขึ้นเหมือนกัน ต้นต่อไปอันนี้ก็ทุเรียนพื้นบ้านเหมือนกัน ยอดเดินดีอยู่ต้นนี้ ต้นต่อไปอันนี้พระเอกเฮาเลยกำลังใหญ่นี่ จันทบุรี2เดือนนี้น่าจะสูงประมาณ2 เมตรปลายน้อยนะครับต้นนี้ มาอัปเดตให้พอเนาะตอนนั้นยังต้นบ่พอใหญ่เท่าใด จันทร์2ต้นนี้ เป็นกิ่งข้าง เพราะฉะนั้นกิ่งมันจะออกทั้งข้างอยู่กิ่งทั้งขวาบ่มีเตี่ย ต้นนี้ ขนาดบ่มีน้ำนะยังสูงจะดีอยู่ อันนี้จันทบุรี7มัน แยกไอ้ยอดเดินละ ดีละ ตอนมันชะงักไปบ่ใหญ่ขนาดเสริม3ขาแล้วนะนี่ เสริม3ขาอยู่นะ ต้นบ่ใหญ่ต่อได้แต่เพราะว่าผมย้ายมาเนาะ ตอนนั้นมา เอาทุเรียนมาลงกับมาย้ายมาใส่นี่ผม มันเลยชะงัก การเจริญเติบโตชะงักเนี่ยอันนี้นี่น่าจะเริ่มดีขึ้นละ ต้นนี้เป็นเงาะ ต้นนี้กับทุเรียน พื้นบ้านกับทุเรียนเม็ด อันนี้ยังบ่ได้ทาบกิ่งเดี๋ยวรอมันใหญ่มันน้อยก่อน นี่มังคุด ต้นนี้ ไอ้ทุเรียนบ้านเหมือนกันผมตัดยอดไปแล้ว คราวแล้วเอามาเสียบแล้วมันติด คิดว่าจะติดมันติดหอยเสียบนี่ หอยเสียบนี่บ่ติดแต่วันนี้ผมมาวันนี้วันที่7ผมเอาไอ้ยอดพันธุ์ดี ใส่ตะกร้าแล้วผมก็เอามาทาบเลยครับ นี่นะผมเอามาทาบเลยทาบยอดเอายอดมาทาบนี่ เดี๋ยวรอเดือนนึงผมจะมาพอ ต้องอยู่ในตะกร้านี่เอาวางตะกร้าวางอยู่นี่แล้วก็ เอาตะกร้ามาวางก็ ทาบได้เลยรับความสูงพอกำลังดีครับ ไอ้นี่ผมเอายอดของหนามดำมาใส่ ทุเรียนพันธุ์หนามดำ ตัวนี้ ที่เหลือประเดี๋ยวนี้ที่ผมสวนบนดอยนี่ผมเอามาทาบแค่2ต้น เพราะว่าต้นไอ้ทุเรียนพื้นบ้านต้นใหญ่มันมี2ต้นเนาะ มูนั้นยังเป็นต้นน้อยอยู่ อันนี้ก็ทุเรียนบ้านเหมือนกัน ไอ้ต้นนี้ยอดเดินดีนี่ มันแล้วแต่เนาะต้นไหนรากดีเดินดีนี่ต้นนี้สามขา ผมตัดยอดออกเพราะว่ามันกี้มัน ยอดมันเป็นขึ้นมาใหม่เนาะ ผมตัดออก เพื่อต้องการบ่ให้มันขึ้นไป ผมต้องการให้ลำต้นมันใหญ่ ที่เหตุผลที่ผมตัดยอดมันนะ ต้องการให้ลำต้นมันใหญ่บ่ให้มันขึ้นไปทางบน เลี้ยงลำต้นให้มันใหญ่ ตอนนี้ นี่ต้นต่อไป ต้นต่อไปก็เป็นทุเรียนบ้านเหมือนกัน เดี๋ยวรอน่าจะถ้าปีหน้านี่ไทยจะเอามาทาบกิ่งได้ละ ถ้าลำต้นใหญ่มันน้อย ต้นต่อไป อันนี้เป็นทุเรียนเม็ด คือเม็ดที่ผมกิน แล้วก็เอามาเม็ดมาเพาะ นี่2-3ต้น โอ้โหเป็นทุเรียนอย่างว่าล่ำนี่3ต้น เป็นทุเรียนเม็ดที่เขากินมันมีหลาย <laughs> พัน อาจจะ บ่แน่ผมอาจจะ เอา3ต้นมาจุ่มหัวหากันต้นไหนงามผมอาจจะเอาไว้อาจจะบ่เสียบก็ได้เดี๋ยวเผื่อ วันหน้าอาจจะมีจื่อเป็น ถ้ามันกินแล้วมันล้ำเนาะ ตั้งจื่อขึ้นมาใหม่ขึ้นทะเบียนเลยบ่ เม็ดไหนพวงพยอมนี่นะ <laughs> เพราะบ้านผมเป็นบ้านพวงพยอม หมายความว่าจะไดมัน ตามที่เขาดูเนาะคือ อย่างเม็ดไหนยายปางเม็ดไหนของคนนั่นคนนี่มันมีหลายเม็ด คือหมายความว่าเปิดเอาเม็ดไปกินแล้วมัน เอาไปเพาะปลูกจะเนี่ยกะเหมือนกันนี่กะอันนี้ไอ้เงาะ ปลูกเหมือนกันนี่แล้ว กินล้ำไงกินล้ำแล้วเบิ่งก็ตั้งชื่อตามนั่น ตั้งชื่อตามคนปลูกของตั้งชื่อตามสถานที่ของ ถ้ามันกินล้ำเขาก็ตั้งชื่อเลยเม็ดไหน เอาป่อชื่อพ่อชื่อแม่มาใส่ก็ได้วะนะเดี๋ยวถ้ามันกินล้ำนะอันนี้ทุเรียนบ้านเหมือนกัน แต่เป็นเม็ดนะ เนาะ อาจจะเอาละไว้เป็นให้มันขึ้นพอรอบว่ามันล้ำก็ถ้าบ่ล้ำเขาก็ เอายอดไม้มาเสียบ <laughs> ถ้าล้ำก็เอาไว้ตั้งชื่อไม้ขึ้นทะเบียนเลย นี่เหมือนกัน อันนี้ก็เม็ดไหนเหมือนกัน โอ้โหเด้อ วันหน้าเอามาขึ้นมามันล้ำเขา ตั้งชื่อเป็นเม็ดไหน เม็ดไหนอันนี้ก็เม็ดไหน กินเม็ดแล้วก็มาหยอดเลย เม็ดไหน นี่สวนทุเรียนไอสวน ไอ ลำไย ของ ปู่อุ้ยขาวครับยายป้อม อุ้ยขาวอุ้ยป้อม เอ๊ะ ถ้าวันหน้าทุเรียนออกมาเม็ดมัน ทุเรียนเม็ดถ้ามันกินถ้ามันล้ำเลย ทุเรียนเม็ดไหนอุ้ยป้อมไอ้หนอ เม็ดไหนอุ้ยขาวไอ้หนอไถ่เหมาะอยู่วันหน้า ตั้งจื่อไว้ อ่ะ ขอจบทริปการป้าชมทุเรียน บนดอยตัวเองนะครับเนาะ